ช่วงนี้ประเด็นฉาวหรือว่าประเด็นใหญ่ๆก็มีให้เราได้ติดตามเยอะอย่างเช่นประเด็นนี้กรณีของทนายตั้มกับเรื่องของการถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงเจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ยนะครับวันนี้เรื่องนี้ก็มีความเคลื่อนไหวครับเพราะว่าทางด้านของทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเปิดเผยบอกว่าตอนนี้ให้ทางทีมงานเนี่ยรวบรวมหลักฐานเตรียมสู้คดีในชั้นศาลนะครับหลังจากที่ถูกกล่าวหาฉ้อโกงเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทจากเจ๊อ้อยแล้วก็ยังยืนยันครับทนายตั้มบอกว่าไม่หนักใจแล้วก็ไม่คิดที่จะฟ้องกลับด้วยครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ นายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนได้ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะเข้าร่วมรับฟังคำพิพากษาที่ศาลจังหวัดกาญจนบุรีในคดีของหมวดจำรูญ โดยทนายตั้มวันนี้เนี่ยพูดถึงกรณีที่ถูกกล่าวหาว่าฉ้อโกงเงินเจ็ดสิบเอ็ดล้านบาทจากนางสาวจตุพรอุบลเลิศหรือเจ๊อ้อยเศรษฐินีชาวไทยที่อาศัยอยู่ที่ฝรั่งเศส โดยทนายตั้มบอกว่าไม่รู้สึกหนักใจแล้วก็ยืนยันตามข้อเท็จจริงนะครับที่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไปซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการให้ทีมงานเนี่ยเก็บรวบรวมหลักฐานต่างๆสำหรับพิสูจน์ความจริงเพื่อต่อสู้คดีในชั้นศาลโดยขณะนี้ยังไม่ได้มีการติดต่อเจรจาใดๆกับทางเจ๊อ้อยแล้วก็ยังไม่มีความคิดที่จะฟ้องกลับหรือดำเนินคดีใดๆกับเจ๊อ้อยด้วยนะครับ ส่วนประเด็นที่มันต่อเนื่องกันมาเนี่ยก็ยังมีเรื่องของคดีแตงโมฮะ คดีแตงโมที่ไฮโซปอตนุพัฒน์ออกมาอ้างว่าตนเองก็คือทนายตั้มเนี่ยหักหลังเข้าไปล้วงข้อมูลนั้นทนายตั้มก็ยืนยันบอกว่าโอ้โหเป็นเรื่องไร้สาระแล้วก็มองว่าเป็นการรอจังหวะที่ตนเองล้มแล้วก็เตรียมที่จะเหยียบซ้ำเท่านั้นครับ
ความหนักใจอะไรเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของการรวบรวมพยานหลักฐานนะครับให้ตอนนี้ให้ทางทนายความในสำนักงานสิทธาลอเฟิร์มเนี่ยรวบรวมเอกสารพยานหลักฐานทั้งหมดอยู่นะครับไม่มีความหนักใจอะไรทั้งนั้น
เอ่อมีคนเอ่อหลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าจะมีใครเสน่หากันได้ขนาดนี้อะค่ะ
ก็
เสน่หาแบบใด
มันอยู่ที่หลักฐานในสำนวนแล้วกันนะครับบางคนอาจจะไม่เชื่อนะแต่ผมจะบอกให้ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะผมยืนยันหนักแน่นนะครับแล้วก็เป็นความจริงทุกคำที่เวลาให้สัมภาษณ์สื่อ เดี๋ยวรอรอรอดูดีกว่าครับเดี๋ยวรอดูผลของเรื่องนี้ดีกว่าว่าจะเป็นอะไรยังไง
นี่ก็คือล่าสุดจากทางทนายตั้มขณะที่ก่อนหน้านี้ครับ Facebook ของทนายกุ้งนักสืบคลายทุกข์ของนางสาวอำนวยพรมณีวรรณ มีการเปิดเผยข้อมูลครับบอกว่าคดีนี้ไม่ใช่การฉ้อโกงเพียงเจ็ดสิบเอ็ดล้านแต่เป็นหลักร้อยล้าน พร้อมกันนี้ยังอธิบายนะครับคือพยายามที่จะอธิบายข้อกฎหมายกรณีการให้โดยเสน่หาและกรณีการกระทำที่เป็นความผิดซึ่งเป็นการหลอกลวง ส่วนทางด้าน Facebook ดาวแปดแฉกก็มีการโพสต์ถึงกรณีนี้ระบุว่าเจ๊อ้อยรู้จักกับทนายเพราะให้ทีมเลขาหานักกฎหมายไว้ปรึกษาธุรกิจก่อนมีการนัดเจอกันที่อำเภอปากช่องในวันเดียวกันกับที่นัดคนบนเรือคดีแตงโม ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วยังอ้างว่ามีข้อมูลจากคนบนเรือในคดีแตงโมว่าได้รับการแนะนำจากทนายให้ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องก่อนที่จะถูกหักหลัง ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับ พันตำรวจเอกสุริยศักดิ์จิราวัฒน์ ผู้กำกับการกองกำกับการสามกองบังคับการปราบปรามเปิดเผยว่าได้อ่านสำนวนคดีนี้แล้วรวมไปถึงตรวจสอบรายละเอียดในสำนวนเพื่อนำมาประมวลเรื่องราวข้อเท็จจริงแล้วโดยได้มีการประสานผ่านทนายความส่วนตัวของเจ๊อ้อยเพื่อนัดหมายวันเข้าให้ปากคำแต่ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะเข้าให้ปากคำวันไหนแต่คาดว่าน่าจะมีความชัดเจนในสัปดาห์นี้ แล้วด้านหนึ่งก็มีรายงานนะครับ ว่าทางเจ๊อ้อยล่าสุดก็ยังคงยืนยันว่าจะมีการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ